ตามที่กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดขอนแก่น ดำเนินการจัดโครงการ รวมพลังมวลชนร่วมกิจกรรม วันสถาปนาไทยอาสาป้องกันชาติ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อระลึกถึงสมาชิกไทยอาสาป้องกันชาติ ผู้ล่วงลับไปแล้ว และยังมีชีวิตอยู่ที่ได้ร่วมกันต่อสู้กับภัยคุกคามทุกรูปแบบ เพื่อรักษาความมั่นคงของชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และรักษาไว้ซึ่งการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข และเมื่อวันที่ สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที พลตรีวรพินิจ ขันธุปัฏน์ ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสาม เป็นประธานในพิธีบำเพ็ญกุศล เนื่องในวันไทยอาสาป้องกันชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ พุทธศาสนสถานค่ายศรีพัชรินทร์ จังหวัดขอนแก่น โดยมีหัวหน้าส่วนราชการ ตัวแทนมวลชนในพื้นที่จังหวัดขอนแก่น ร่วมกิจกรรม จำนวน สองร้อย คน ต่อจากนั้นเข้าศึกษาดูงาน ณ พิพิธภัณฑ์ หนึ่งร้อย ปี กองพันทหารม้าที่ หก กรมทหารม้าที่ หก ในพระองค์สมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถ เพื่อเป็นการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ของค่ายศรีพัชรินทร์ บุญคุณของพระมหากษัตริย์ที่มีต่อปวงชนชาวไทย และเข้าศึกษาดูงาน โครงการทหารพันธุ์ดี มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสาม เรียนรู้ศาสตร์พระราชา เพื่อนำไปพัฒนาชุมชนต่อไป ทีมงานประชาสัมพันธ์ มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสาม รายงาน